ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 14 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงงานนี้โคนี่เดอะวินสเตอร์นะฮะ กองหลังวัย 2 ปีจากเจนัวได้รับความสนใจจากแมนยูท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เวสต์แฮมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ทางด้านของโคนี่เดอะวินเทอร์กองหลังวัย 2 ปีจากเบลเยียม ที่กำลังเล่นให้กับเจนัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เวสต์แฮมโดยความสามารถของเขาทำให้สามารถเล่นได้ทั้งกองหลังตัวกลางแบ็คขวา หรือว่ากองกลางตัวรับ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทีมที่ต้องการในการเสริมแนวรับ โดยเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองก็มีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษในการตามหาตัวเขา โดยมีการรายงานข่าวว่าเคยพยายามที่จะเซ็นสัญญามาก่อนแล้ว ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดลง โดยเจโนได้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ประมาณ 12.5 ล้านปอนด์ พวกเขามองว่าเดอะวินสเตอร์เนี่ยเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่อาจจะเป็นอนาคตของแนวรับภายใต้การคุมทีมของเกรแฮมพอชเตอร์ในครั้งนี้ก็เป็นได้ ส่วนทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นให้ความสนใจในตัวของเขาเนื่องจากว่าต้องการจะเสริมตัวเลือกในแนวรับ โดยเฉพาะจากปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลักอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ จอห์นนี่อีแวนและก็ลิซันโดมาร์ติเนส ผลงานของเดอะวินเซอร์ในฤดูกาลนี้ดึงดูดความสนใจจากเครือข่ายการสอดแนมของฝั่งแมนยู ซึ่งทำให้เขาได้กลายเป็นเป้าหมายที่มีโอกาสที่จะได้ย้ายมาในช่วงหน้าต่างการซื้อขายครั้งต่อไปถัดไปในครั้งนี้ โดยเดอะวินเทอร์ย้ายจากจูเวนตุสมาอยู่กับเจนัวโดยเริ่มจากการยืมตัวนะฮะก่อนที่จะย้ายถาวรด้วยค่าตัว 6.8 ล้านปอนด์เมื่อฤดูกาลหน้าร้อนที่ผ่านมา เขาคนที่ได้รับการชื่นชมในเรื่องของความสามารถในการเล่นบอล การรับรู้ทางด้านการป้องกันและก็ความสงบในการพาบอลขึ้นไปข้างหน้า ผลงานของเขาทำให้เขาเนี่ยได้รับ เรียกว่าการเรียกตัวเข้าสู่ทีมเบลเยียมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ซึ่งทำให้เขาได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำในยุโรปในครั้งนี้เมื่อหน้าต่างการซื้อขายตลาดนักเตะใกล้เข้ามาแล้ว การแข่งขันเพื่อจะเซ็นสัญญากับเดอะวินสเตอร์เนี่ยคาดกันว่าจะเพิ่มขึ้น ผลงานที่โดดเด่นของเขาในฤดูกาลนี้และความสามารถในการปรับตัวการเล่นของเขาในหลายตำแหน่งในแนวรับทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสำหรับทีมที่ต้องการเสริมแกร่งแนวรับในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรผีจะได้มาไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสิงห์ยอมที่ไหนปาดผีเควนด้าตัวจี๊ดสปอร์ติ้งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เมื่อสโมสรเชลซีตกเป็นข่าวว่าบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวโจวานนี่เควนด้า วิงแบ็กขวาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่รายละเอียดยิบย่อยแค่นั้น นับเป็นการปาดหน้าแมนยูที่จ้องมานานแล้ว โดยการรายงานข่าวจากกูรูซื้อขายความน่าเชื่อถือสูงอย่างทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าผู้เล่นวัย 7 ปีรายนี้ทำการตรวจร่างกายไปอย่างลับๆลุล่วงไปแล้ว นับถอยหลังที่จะร่วมงานในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในศักราช 2026 เสนอราคาอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์โดยเงื่อนไขข้อตกลงล่วงหน้าระหว่าง2สโมสร บอกได้เลยตอนนี้ผ่านฉลุย ขณะที่นักเตะก็ตอบรับกับโปรเจกต์อนาคตของเฮดโค้ชเอนโช มาเรสกาแล้ว โดยสัญญาเบื้องต้น 7 ปีแบบมีออปชั่นทีมขยายเพิ่มเติมอีก1ซีซั่นในครั้งนี้ ถือเป็นเรื่องที่ทำให้อดีตยอดทีมอย่างปีศาจแดงหน้าแตกไป เพราะว่าเคยมีข่าวว่าตกลงค่าตัวดาวรุ่งซึ่งตัดสายสะดือ โดยที่โรเบน อาโมริม สมัยยังเป็นเทรนเนอร์สปอร์ติ้งลิสบอนก่อนที่ราคา 50 ล้านปอนด์ยิ่งไปกว่านั้นยังขยันส่งแมวมองไปดูฟอร์มอย่างไม่ละสายตาในเกมพบกับ FC เปอร์โตเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากทางด้านของเรคคอร์ชโปรตุเกสสื่อท้องถิ่น โดยผลงานของดีกรีทีมชาติโปรตุเกส U21 ปีในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้วมากถึง 13 เกมทุกรายการกดไป 2 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ในครั้งนี้งานผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไรผีโดนปาดหน้าซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบิลเบาเจ้าของภาพนัดชิงเต็งแชมป์ยูโรป้าผีตามมาติดๆนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะครับวินเบรียนฮิลส์บ่อนรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษปรับอัตราต่อรองของแชมป์ยูโรป้าลีกหลังได้ 8 ทีมเข้าสู่รอบก่อนรอง โดยแอตเลติกบิลเบานะฮะเต็ง 1 เรทอยู่ที่ 10-3 แทง3จาก10ไม่รวมทุน ตามด้วยแมนยู 7-2 แทง2จาก7ไม่รวมทุน โดยบิลเบาเองก็เพิ่งจะเปิดสนามเหย้าซานเมซัสปราบโรม่าไป 3-1 ผลรวม 2 นัดเนี่ย 16 ทีมแซงเข้าวิน 4-3 ผ่านไปพบกับแรนเจอร์ FC ในก่อนรอบก่อนรองนะฮะ ซึ่งดูจากคุณภาพผลงานของผู้เล่นทีมของเออร์เนสโต บาเบเดมีโอกาสที่จะฝ่าฟันต่อไปจนถึงนัดชิงที่รังเหย้าของพวกเขาในแคว้นบาสที่ถูกเลือกเป็นเจ้าภาพที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยแรงจูงใจสำคัญนี้เองทำให้บ่อนดังวางตัวแอตแลนติกจ่ายค่าต่ำสุดกับตำแหน่งแชมป์ยูโรปาลีก โดยเต็ง 2 ก็คือปีศาจแดงเรทอยู่ที่แทง2จ่าย7ไม่รวมทุน โดยทีมรองของโรเบน อาโมริมเพิ่งจะผ่านเรอัลโซซิดาดด้วยสกอร์รวมแล้ว 5-2 คู่แข่งรอบหน้าก็คือโอลิมปิกลียงรองลงไปได้แก่สเปอร์และก็ลาซิโอ เต็ง 3 ร่วมเรทอยู่ที่ 4-1 แทง1จ่าย4ไม่รวมทุนและเต็ง 5 ก็จะเป็นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในขณะนี้ โดยอัตราต่อรองของเกมยูโรปาลีกนะฮะจากวินเรนฮิลจะมีดังต่อไปนี้อาร์เตติกบิลเบา 10-3 แทง3จาก10ไม่รวมทุนแมนยู 7-2 แทง2จาก7ไม่รวมทุนลาซิโอและก็สเปอร์ 4-1 แทงจาก4ไม่รวมทุนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะ 7-1 แทง1จาก7ไม่รวมทุนโอลิมปิกลียง 10-1 แทงจาก10ไม่รวมทุนเรนเจอร์ FC 20-1 แทงจาก20ไม่รวมทุนและก็โบโดกริม 40-1 แทง1จาก40ไม่รวมทุนในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับยังไงก็หันมาเชียร์แมนยูของเราเหมือนเดิมดีกว่านะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเก็บไว้แค่2เท่านั้นเมื่อบรูนี่มองแมนยูต้องโละนักเตะ15รายเพื่อจะสร้างทีมใหม่นะโดยเบนบรูนี่นะฮะออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าแมนยูนั้นจำเป็นจะต้องโละนักเตะมากถึง15รายเพื่อจะผ่าตัดทีมเข้าสู่ยุคใหม่ในครั้งนี้ให้จงได้โดยทัพปีศาจแดงยังคงทำผลงานได้อย่างไม่น่าประทับใจจนก่อนหน้านี้หัวเรือใหญ่ของทีมอย่างเซอร์จิม แรดคลิฟถึงกับออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่ามีนักเตะบางคนในทีมผลงานไม่ค่อยคุ้มค่าเหนื่อยสักเท่าไหร่นักซึ่งทางด้านของบรูนี่เองก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับการที่นักเตะหลายคนในทีมทำผลงานไม่ดีพอพร้อมชี้ว่าการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่จะเป็นต้องลดนักเตะออกไปเกิน10รายโดยหวังว่ามีเพียงแค่บรูโน่ เฟอร์นันเดสและคอบบี้เมนูเท่านั้นที่คู่ควรจะอยู่ต่อกับทีมต่อไปผมไม่คิดนะว่านักเตะชุดนี้จะกลับมาฟอร์มดีอีกพวกเขาดูหลงทางและก็หวาดกลัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นนักเตะคนเดียวที่สามารถทำผลงานออกมาได้เขาอาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกเซ็งในบางครั้งแต่ก็ยังทำผลงานได้ดีพวกเขาจะเป็นต้องเปลี่ยนแปลงขุมกำลังหลายคนโดยผมคิดว่านักเตะประมาณราว 10-15 คนจำเป็นต้องออกทีมไปแน่นอนว่าสโมสรไม่อาจจะทำแบบนั้นในครั้งนี้ได้แต่มันก็ไม่มีใคร รับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในครั้งนี้ได้เลยนะผมอยากจะให้บรูโน่และก็คอบบี้เมนูนั้นอยู่กับทีมต่อมันเป็นทางด้านของวัฒนธรรมในครั้งนี้ เพื่อที่พอแล้วหรือว่าแพ้แล้วนักเตะจะออกมาบอกว่าไปต่อเกมหน้ามันไร้สาระแค่ทำผลงานให้ดีแล้วพยายามสู้ในสนามในครั้งนี้ก็พอแล้ว โดยมันห่วยแตกและก็น่าจะเจ็บปวดใจแม้ว่าจะ มาจากเมืองลิเวอร์พูลแต่ผมก็อยู่กับแมนเชสเตอร์มาแล้วหลายปีผมอยากจะให้ทีมไปได้ดีลูกทีมของผมก็อยู่กับทีมเยาวชนการได้ดูพวกเขาเล่นทำให้ผมเนี่ยเจ็บปวดใจในครั้งนี้จริงๆเลยนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร รูนี่ก็ได้กล่าวไว้เช่นนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบรูเบน อาโมริมชี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นพวกเสพติดชัยชนะเกินเหตุถึงขั้นทำสิ่งร้ายแรงจนเพื่อนร่วมทีมเคยเกลียดเขามาแล้วโดยกุนซือชาวโปรตุเกสชี้มิดฟิลด์และก็กัปตันทีมของปีศาจแดงเนี่ยเป็นพวกที่เสพติดชัยชนะจนเกินเหตุถึงขั้นว่าบางครั้งทำหนึ่งสิ่งที่ไม่น่าจะทำจนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเคยเกลียดเขามาแล้วในครั้งนี้เรียกว่าเชื่อว่าแฟนบอลของแมนยูตอนนี้คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าในทีมขาดใครได้ห้ามขาดชายที่ชื่อว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเด็ดขาดเพราะเขาคือหัวใจของทีมอย่างแท้จริงโดยบรูโน่คือเดอะแบกของทีมอย่างไม่ต้องสงสัยแต่เคยได้ยินกันหรือเปล่าไหมว่าไอ้พวกนักเตะเก่งๆในแต่ละทีมมักจะมีสิ่งที่เรียกว่าอีโก้ติดมาด้วยแบบเต็มแม็กและใช่แล้วครับบรูโน่คือคนแบบนั้นเขาพร้อมที่จะโวยวายเพื่อเพื่อนร่วมทีมตลอดเวลาเมื่อมีอะไรไม่พอใจ โดยแต่ถึงกระนั้นก็ตามมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะ เพื่อนๆในทีมก็ยอมรับกันได้เรื่องอารมณ์ในเกม แต่ล่าสุดเรเวนเนี่ยได้ออกมาพูดเผยนะว่าบรูโน่นั้นมักจะทำสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมเกลียดอยู่เป็นประจำ เพราะเขาคือคนที่เสพติดชัยชนะเกินไป ซึ่งสิ่งนั้นก็คือการที่บางครั้งเขาติดอีโก้จัดจนไม่ไว้ใจเพื่อนร่วมทีมตนเอง เราจะเห็นได้จากหลายๆ ครั้งหลายๆจังหวะที่เขาตัดสินใจชงเองกินเอง ซึ่งบางครั้งมันก็ดี แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะออกมาไม่ค่อยสวย จะทำให้เพื่อนร่วมทีมเอือมระอากันไปหลายต่อหลายครั้งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ